ไว้ล้างตอนเช้า เพื่อนส่วนหนึ่งก็จะทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวเพื่อจะถวายจังหัน แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะคะภาษาบ้านๆคุยเรื่องความสนุกสนานเมื่อกลางคืนนะคะ สังคม มาช่วยกันล้างถ้วยล้างจาน ช่วงกลางคืน งานบุญของเราก็สนุกกันช่วงกลางคืนนะคะเขาก็อาจจะ ยังไม่ตื่นนอนนะคะก็พักผ่อนอยู่นะคะ ส่วนเราช่วงกลางคืนไม่ได้มาร่วมสังคม มาช่วยกันล้างถ้วยล้างจาน ช่วงกลางคืน งานบุญของเราก็มีกรรมร่วมกัน เวลางานบุญนะคะ ประเพณีของ ชาวบ้านก็จะมีหลายๆงานนะคะที่ต้องคนที่ ไม่ได้อยู่ ร่วมสนุกก็จะรับฟังจากเพื่อนๆว่า สนุกสนานกันยังไงบ้างนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ สาธุขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีทำภารกิจบุญกุศลร่วมกัน ร่วมอนุโมทนาสาธุคนที่ ไม่ได้อยู่ ร่วมสนุกก็จะรับฟังจากเพื่อนๆว่า สนุกสนานกันยังไงบ้างนะคะ รำวงกัน แล้วก็เขาก็กินข้าวกันแล้วก็ไม่มี ยังไม่ได้ล้างถ้วยจานเราก็เก็บกรรมร่วมกัน เวลางานบุญนะคะ ประเพณีของ ชาวบ้านก็จะมีหลายๆงานนะคะที่ต้องค่ะ การในงานบุญ กรรมร่วมกัน เวลางานบุญนะคะ ประเพณีของ ชาวบ้านก็จะมีหลายๆงานนะคะที่ต้องค่ะ ตรงนี้เราก็ มีความสุขเหมือนกันนะคะเลยช่วยสังคม ช่วยเหลือสังคม วันนี้เราก็มาทำความสะอาดครัวกันนะคะ หลังจากเสร็จงานบุญนะคะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศค่ะ สวัสดี เอ ไอ นะคะ วันนี้จันเจ้าพามาชมบรรยากาศที่ครัว สวัสดีค่ะ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ ย้อนหลัง บรรยากาศย้อนหลังนะคะ วันนี้ก็เราก็มาล้างถ้วยล้างจานนะคะ เต็ม อันนี้ก็เป็นเสร็จงานบุญประจำปีนะคะ สังคม มาช่วยกันล้างถ้วยล้างจาน ช่วงกลางคืน งานบุญของเราก็มี ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ เราก็ทำสาธารณกุศลกันนะคะ ในเมื่อเราเป็นถวายภัตตาหารเช้าพระ จันเจ้ากับคุณป้าอีกคนก็มาล้างถ้วยจานนะคะ เลยนะคะ เต็มอ่างเลย มาช่วยกันทำภารกิจ ก็แบ่งปันภาระหน้าที่กันไปนะคะ แล้วก็ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ ชาวเรียล ชาวเฟซบุ๊ก แม่บ้านเป็นผู้นำนะคะ เป็น เป็นแม่บ้านผู้นำ เราก็ต้องทำประโยชน์ให้สังคมนะคะ ทำประโยชน์ให้จันเจ้าก็ไม่ได้มาร่วมสนุกกับเพื่อนนะคะ เพื่อนๆเขาก็สังคม มาช่วยกันล้างถ้วยล้างจาน ช่วงกลางคืน งานบุญของเราก็สาธุขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดี เราก็ทำสาธารณกุศลกันนะคะ ในเมื่อเราเป็น อันนี้ก็เป็น เสร็จงานบุญประจำปีนะคะ ต้อง มาช่วยกันทำภารกิจ คนที่ ไม่ได้อยู่ ร่วมสนุกก็จะรับฟังจากเพื่อนๆว่า สนุกสนานกันยังไงบ้างนะคะ ละไม้ละมือ สร้างบุญสร้างกุศล ทำกิจกรรมคนที่ ไม่ได้อยู่ ร่วมสนุกก็จะรับฟังจากเพื่อนๆว่า สนุกสนานกันยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราก็มาทำความสะอาดครัวกันนะคะ หลังจากเสร็จงานบุญนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ของถ้วยจานกัน แล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ สวัสดีค่ะ แม่บ้านผู้นำแล้วก็แวะเวียนกันมา สลับสับเปลี่ยนนะช่วยกันเวลามีงาน แล้วก็ช่วยกันคน ก็แบ่งปันภาระหน้าที่กันไปนะคะ แล้วก็มีมหรสพมี วงดนตรีมาแสดงเราก็ไม่มีคนล้างถ้วยจานนะคะ ช่วงกลางคืน อันนี้ก็เป็น เสร็จงานบุญประจำปีนะคะ ไว้ล้างตอนเช้า เพื่อนส่วนหนึ่งก็จะทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวเพื่อจะถวายจังหัน รำวงกัน แล้วก็เขาก็กินข้าวกัน แล้วก็ไม่มี ยังไม่ได้ล้างถ้วยจาน แล้วก็เก็บมีมหรสพมี วงดนตรีมาแสดงเราก็ไม่มีคนล้างถ้วยจานนะคะ ช่วงกลางคืนตรงนี้เราก็ มีความสุขเหมือนกันนะคะได้ช่วยสังคม ช่วยเหลือสังคม แม่บ้านผู้นำแล้วก็แวะเวียนกันมา สลับสับเปลี่ยนนะช่วยกันเวลามีงาน เราก็ช่วยกันคน เราก็ ทำสาธารณกุศลกันนะคะ ในเมื่อเราเป็น เราก็พูดคุยกันไปด้วยนะคะ ภาษาบ้านๆ คุยเรื่องความสนุกสนานเมื่อกลางคืนนะคะ เพื่อนๆบางคนก็ เขาเป็นความสุขทางใจที่เราได้ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ล้างถ้วยล้างจาน ก็แบ่งปันภาระหน้าที่กันไปนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เสร็จงานบุญประจำปีนะคะ